อันนี้ปลูกอะไรมาครับถั่วฝักยาว
เพิ่งเริ่มยังไม่ได้ปลูก
อันนี้คุณลุงอะไรนะครับ
ลุงอำพร
ลุงอะไรนะครับ
อำพร
อัมพรนะครับอันนี้ครับลูกสาวซื้อให้ลุงนะครับโอเค
ให้ดู
แหมตัวนี้ครับไม่ไปไหนเลยอยู่ ใกล้ๆตลอดเลยนี่มันมาเป็นเจ้าของเรือแล้ว ฮะ นี่เจ้าของเรือละ นั่นแหละเยี่ยม นี่ร่องครับแค่2ร่องเองครับ
วนเข้ามานี่ได้ใช่ไหม
แต่เดี๋ยวลุงเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะขุดเพิ่ม <laughs>
ครับ
อันนี้ก็เป็นเครื่องทุ่นแรงอ่ะลุงได้ดีเลย เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า กรอกน้ำนะครับ อันนี้กรอกทีแรกพอลงก็ไม่ต้องกรอกแล้วลุงนอกจากลุงยาวขึ้นนะ เดี๋ยวมันใช้แรงดันมันก็คือน้ำอะผลักตัวของมันเองอะครับลุง ฮะ
ไว้เฉย ครับผม
อ๋อลุงทำคันไว้อยู่
ครับไปกั้นน้ำจะดูน้ำ
โอเค หน่อยนึง เอาวะเนี่ย ผมพามาดูร่องครับ ปลูกสวนอย่างผสมผสาน นี่เดินลุยมาละ นี่ครับ ผสมผสาน นี่ครับ อันนี้บ่อเก็บน้ำอะครับ โหเนี่ยจอดทะลุรูไอ้นี่ได้เลยนะลุง มาละ
เนี่ยรถแค่นี้พอแล้ว
ไม่ขึ้นลุงก็แค่ลดให้มันถึงอ่ะไม่ต้องไปเร่งมากหรอกใช่ป่ะ โอเคนะ ฮะโอเคนะ ไปละส่วนลุงได้ยาวอ่ะ เจ๋งเลยป่ะลุงนะ
ตอนแรกเคยทำไร่ส้มอยู่
อ๋อนะสบาย
ทำไร่ส้ม
นี่ผมเดินตามนะครับ โอเคป่ะ ลองเรียบร้อยแล้วนะครับลุง
ลุงก็ไม่ต้องเร่งเครื่องมากน้ำเกิน
เดี๋ยวมันมีอีกปากเป็ดหนึ่ง
เอาน้ำขึ้นเป็นคืบเลย
โอเคนะลุงเรียบ
ทางงานแสงอาทิตย์
เนี่ย อันเนี้ยบาดาลนะ เนี่ยครับใช้พลังงานแสงอาทิตย์อันนี้ผมเจอบ่อยนะ เนี่ยวันนั้นไปที่มันขึ้นอยู่ระยะความลึกด้วยนะ
ครับ
อย่างผมไปบุรีรัมย์อ่ะมันลึกนะ เขาไอ้นี่เป็นแสนเลยนะ ไม่น่าจะถึง ตาน้ำไม่น่าจะขนาดนั้น ใช่ปะมันขึ้นอยู่ว่าน้ำ
40 เมตร
นี่ครับเดี๋ยวนี้ก็ใช้พลังงานแสงอาทิตย์หมดละบ่อบาดาล
เดี๋ยวน่าใหญ่หน่อยได้
ดูดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันดูดของมันเองนะปล่อยมันดูดทั้งวันเลย
ครับ พอแดดออกก็ทั้งวัน
ใช่ทั้งวันเลย น้ำมันก็จะเป็นน้ำใต้ดินอันนี้ แกลุงยังไงก็ขอบคุณนะครับขอบคุณลูกสาวลุงด้วย นะครับโอเคสวัสดีครับลุง
ครับ
อันนี้ผมกลับแล้วนะครับอันนี้ส่งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรา อันนี้เป็นเขตพิจิตรเนาะยังสามงามอยู่นะเพราะทีนี้มันเป็นเขตติดต่อ
สามงามสามมุม
โอเคมันเป็นเขตติดต่อระหว่างพิจิตรกับพิโลกโอเคเรากลับแล้วนะครับ อ๋อนั่นนะวัดไอเนี่ยควางชอง
วางกว้างวางสั้น
ช้าๆหน่อย นี่จะถ่ายวัดอันนี้ จอดนะ จอดชะลอนะ ว้าวนี่ไง บุรีนี้ บางละกำวางละกำบางละกำ
เขาให้เช่า ไปใส่ตู้บริจาค
ลิงจอดที่ร่มมา เนี่ย
หลวงพ่อ
นี่ครับวัดกวางทอง นี่ครับ เข้ามาหน่อย โอ้ สวยนะครับ นี่ก็จะมีอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างหลัง ว้าวมีควายด้วยครับนะตรงนู้นก็เลี้ยงควาย แวะมากราบสักการะ ที่วัดกวางทองนะครับ เพลินมาส่งเรือเสร็จแล้วก็เลยมาแวะหน่อยโหกวางตัวเบ้อเร่อเลยโอเคเดี๋ยวกลับแล้วนะครับ โอเค เนี่ยผัดเผ็ดหมูป่าอะไรเงี้ยกินบ้างเลยเนี่ย
ไอโย ไอโยจะกินหมูป่าอย่างเดียวเลย ต้มเลือดดีกว่า
ไม่ใช่ก็
ครับ
เนี่ยมีผักด้วยผักฟรีนะ กินข้าวก่อนกลับครับนี่ครับ
ตัวกัดตัว